ทุกคนดู โอ้ขึ้นดีมากทุกคน
Sorry ass D J.
Yo what's up สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมบังเอียดสำหรับคลิปนี้บังเอียดขอต้อนรับสมาชิกใหม่ ที่กำลังเข้ามาดูช่องบังเอียด และก็อย่าลืมฝากกด subscribe ข้างล่างนี้ด้วยนะครับ ก่อนที่จะดูนะครับผมก็คือมารยาทของคนดู ต้องทำกติกาให้เรียบร้อยก่อนที่จะดู มิฉะนั้นคุณก็จะได้ดูนั่นแหละครับ เพราะว่าถึงไม่กดก็คงได้ดูแหละครับเนาะแต่ว่าถ้ากดสักนิดก็เพื่อเป็นกำลังใจให้บังเอียดเลยนะทุกคนโอเคสำหรับคลิปนี้เหมือนเดิมบังเอียดจอมขี้ขโมยก็ทำการอีกแล้วนะครับ ทุกคนวันนี้บังเอียดได้ขโมยว่าวสองห้องผสมลูกอีสานใต้มาให้น้องๆดูกันบังเอียดจะมาลองให้ดู ซึ่งมันเป็นว่าวที่ เอฟ ซี บังหมาดให้บังหมาดมา แล้วก็บังเอียด เอฟ ซี แม่ว่าวเออมีแหละไอ้นั่นแหละแต่ว่าบังเอียดก็ขายหมดกันมากว่าวที่ เอฟ ซี ให้ทุยโอเคสำหรับคลิปนี้นะโอเคเดี๋ยวบังเอียดจะไปรีวิวว่าวให้ดูก่อนดูนู่นไหนบังเอียดดูดูดูทุกคนดูดูดูทุกคนดูเองนู่ดูเองเฮ้ยใครเดินอยู่ข้างหลังย่องด้วยดูโอ้โหบังหมาดบังเอียดไปลักว่าวมาแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้าง
ครับสวัสดี เอฟ ซี บังหมัดทุกท่าน
นี่ยังมัน
และ เอฟ ซี บังเอียดฝากกดไลค์กดแชร์บังหมัดด้วยบังเอียดด้วยอย่าลืมให้เพื่อนบังหมัดไปก่อน
ห้าพันหรือว่าหมื่น
บังหมัดขอหมื่นเดียว
อุ้ยของบังเอียดตั้งแปดหมื่นกว่าทุกคนเข้าไปติดตามบังอาจถ้าห้าหมื่นไม่ใช่พลือนี่
เฮ้ยประเทศ ไม่ใช่ครับ
เอ อ
โดนใจกดให้เลย
นะ เอฟ ซี บังเอียดต้องเข้าไปติดตามช่องบังหมาดให้ครบห้าหมื่นหรือว่าถ้าตามไม่ได้แปดหมื่นเหลือให้ถ้าบังเอียดเลยก็ได้นะครับทุกคน ซึ่งบังเอียดหล่อมากสวยเดี๋ยวบังเอียดจะไปรีวิวว่าให้ดูก่อน ว่าว่าสองห้องอีสานใต้นี่มันเป็นยูมันพลือนะครับ นะกดไลค์แล้วก็ไปดูกัน โอเค นี่ก็คือว่าวสองห้อง อีสานใต้ ยังไงมันก็ไม่รู้ โอเค โอเค เดี๋ยวมึงจะให้ดูนะนี่ นี่ทุกคนดูหางมัน ยาวเฟ้ยทุกคนดู อือหือหางของมันนี่ยาวประมาณสามสิบวันถึงจะเดินหมด โอ้โห ยาวจริง ยาวจัด ยาวเฟ้ยเลยทุกคน เหมือนกับหูบ้องหลาเลยทุกคน ยาวประมาณสักเกือบเกือบสิบเมตรนะทุกคน แต่ว่าวอะว่าวมันอยู่ที่ขนาดหนึ่งร้อยเซนว่าวสองห้องปีกประมาณแปดสิบแล้วก็กระดูกมันประมาณหนึ่งร้อยเซนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน ว่าว่าวสองห้องที่ เอฟ ซี บังหมัดให้บังหมัดมานั้น มันจะขึ้นดีจังใดเดี๋ยวเราตามรับชมกันเลย เพราะว่าบังเอียดร้อนมากแล้วทุกคน โอเค ตามมาเลย ได้ก่อน ผมไม่ต้องเบรกตามกูขึ้นนะ โอเคลงมาสองแล้ว ทุกคนมา ยังมีใจเลยเลย ทุกคนดูธนูดังดีมาก เดี๋ยวมึงจะปล่อยเชือกให้ติดลมก่อนนะ ให้ทุกคนดูลมนะ นะทุกคน มันเหมือนว่าวสองห้องที่มึงเคยเล่นเลยใช่ไหม โอ้โหเดี๋ยวมึงจะปล่อยเชือกอีก ทุกคนดู โอ้ขึ้นดีมากทุกคน นี่แล้วธนูมันก็ดังดีนะ สวยเลยสุดยอดมาก น่าเล่นนะครับว่าวสองห้องอีสานนะครับ คือแบบบ้านๆแบบบังเอียดไม่เคยเล่นไงว่าวแบบนี้ ส่วนมากบังเอียดจะเล่นแบบว่าวนก ทุกคนดูนะ โอ้ขึ้นดีมากทุกคน เดี๋ยวมีใจดูข้างหน้า ทุกคนดูนะ เห็นไหมทุกคนมันจะขึ้นดีอยู่ นั่นมันอยู่หลังพี่ น้องๆจะเห็นหรือเปล่า เดี๋ยวมันจะโฟกัสให้ดู อ่าเห็น เห็นทุกคนเห็นไหมโอเค แล้วก็มีเสียงนกด้วย มันขึ้นถึงภูเขาเลยทุกคนดู หางมันยาวมาก โดนลมแล้ว
เรียก
ครับผม
ว่าแล้วว่าหายไปไหนตัวนึง
ว่าแล้ว
ไม่มาเหรอ
ว่าแล้ว ผมไม่ได้ขโมย
ถ่ายเฟซนะ
ผมไม่ได้ขโมยนะทุกคน
ลงเฟซนะ
ผมไม่ได้ขโมย ว้าวตกทุกคนถ่ายผิดถ่ายตัวเองสวย
ให้ดูที่สายซึ่งมันเป็นรอดสอง
ใช่ดูครับทุกคนดู ดูธนูมันดังดีด้วย
เยี่ยมเลย
มันกินลมเยอะมากน้องหมันน้องตัวนี้
เฮ้ยเลว
มันหนังหางใช่ไหม
น่าว่านะ
นี่ขนาดลมดีมากแล้วนะทุกคน นะทุกคนมันโดนโดนอีกแล้ว โดนลักมาทุกคน มันโดนอีกแล้วทุกคน บอกแล้วว่าตัวไหนที่ว่าอยู่บ้านของหมามันเงียลักหมดแล้วทุกคนลักชาแล้วทุกคนเออ พอบางเงียนนี่จอมขโมยหัวดีเลยทุกคนเออ
ลงมาก็ได้ตามมาเจอพอดีเลยสินะ
เพราะบังมาเพราะบัง
ช่วยกดให้บังหมัดโทรศัพท์ล่มที
เพราะบังหมัดได้ตาม
ฝากกดไลค์ที
ว่าวสองห้องตัวใหม่แล้วนะทุกคน
ลืมกดได้เฮ ซึ่งหมัด
รอติดตามชมที่ห้องบังหมัดได้เลยว่าว่าวสองห้องบังหมัด บังเหยียดไปดูไว้แล้วว่าบอกเลยว่าสุดบลเฮ่เลยทุกคน ต้องรอชมแล้วเลยครับ
สวยมากเลยใช่ไหมบังเอียด
ใช่บัง
ยังไม่ปูที่บังเอียดว่าสวยได้ไง
บังหมัด บังหมัดจะโปะเสียอะไร
บังหมัดยังไม่ได้ใจบังหมัดจะปูสักสองสีตัวละสี สีละตัว
สี่สิบบาท
ใช่แล้ว
อ๋อสวย
บังหมัดกะว่าจะไม่ใส่หางนะ
ขึ้นเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้โหจ้า
นั่นแหละบังหมัดถ้าใส่หางนี้มันก็ขึ้นทุกตัวเลยบังเอียดแต่ถ้าใส่หางมันก็สวยมันเป็นเอกลักษณ์ของว่าวดุยๆนะ
ตอนนี้ ใช่ใช่ดุยดุย
ถูกต้อง
เนี่ยมันจะอยู่แบบนี้ดู
แต่บังหมัดจะจะพยายามจะลองไม่ใส่หางดูก่อนนะ สวยงามมาก
ได้ยินเสียงไหมทุกคน
ได้ยินตรงไหนได้ยินตรงไหน ไม่ใช่แล้วบางอย่าง
อ๋อไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่แล้ว
โอเคเราไปเก็บว่าวของหมัดกันดีกว่าเดี๋ยวว่าวของหมัดพังนะบางอย่างจะโดนเตะนะทุกคนโอเคไปกัน โอเคทุกคนตอนนี้มันไงก็เก็บว่าวบางหมัดลงมาข้างล่างเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่ง
นี่เลยเดี๋ยวนี้บางหมัดจะลอก เวลา
นะ ตอนนี้มันไงต้องขออนุญาตเก็บก่อนเพราะว่าเดี๋ยวมันบางหมัดชัดโบงทุกคน เพราะมันขึ้นดีมากทุกคน
โอเคสำหรับคลิปนี้มังหมัด
นะ
สำหรับคลิปนี้มังหมัดก็ขอลาไปก่อนรัก เอฟซีทั้งหมดทั้งสิ้นต้อนรับ
โอเค
เอฟ ซี ทั้งหมดทุกคนด้วย
ถ้าชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์แชร์กดแชร์
และก็ฝากกดไลค์กดแชร์เอฟ
ถ้าใครอย่าลืม subscribe แล้วพบกันใหม่ได้ใหม่ใน
ซี และของมันด้วย
อี พี หน้า
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีลาไปก่อนสวัสดีครับ